โอเคครับ สวัสดีชาวเกมเมอร์สายเมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Dragon Raja ReRise นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาพูดถึงตัวละคร เอส เอส อาร์ ตัวหนึ่งนะที่ คือเขาใช้กันแบบเยอะมากๆนะ อันดับหนึ่งของเซิร์ฟ เอ่อ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบหก นะครับ ก็เลือกใช้นะ อันนี้ผมจะให้ดูเซิร์ฟเวอร์ไง เซิร์ฟเวอร์เนี่ยมันมีตั้งแต่ประมาณ อ่ะ หนึ่งพัน เนาะ เขาเล่นประมาณ สี่ร้อย กว่าเซิร์ฟอะ ถึงเขาเพิ่งเล่นอะ เออ แต่เขาเลือกใช้นะ <laughs> เป็นไง คือเซิร์ฟมันเยอะมากๆนะครับเนี่ย ที่ผมเล่นล่าสุดก็คือ โอ้โห เนี่ยเลยครับ หนึ่งพันเก้า เออ เกือบสอง เกือบ ถ้าตีเป็น หนึ่งพัน นะ ก็เกือบเพิ่มขึ้นมาเป็น พัน เซิร์ฟแล้วเนาะ โอ้โห ถือว่าเยอะมากนะ พัน เซิร์ฟ โอ้โห เกมนะ คือ มันน่าจะฮิตนะครับ เออ ในส่วนของ Dragon Raja นะครับ อืม ก็การันตีได้เลยว่า ถ้าเขาทำดีเนี่ย เขาเปิดยาวๆแน่นอนนะ สำหรับในส่วนของเกมนี้เนาะ แล้วก็ตัวละครที่ผมจะพูดถึงเนี่ย เป็นตัว เอส เอส อาร์ นะครับ ซึ่งเรา เอ่อ น่าจะดองใบสุ่มสีแดงไว้ได้ แต่ว่าไม่แน่ใจนะว่าเราจะใช้ใบสุ่มเหมือนกันหรือเปล่านะครับ ใบสุ่มสีแดงที่ผมพูดถึงคืออะไรนะ ก็คือไอ้ใบสุ่มตู้ limited นี่แหละนะครับ น่าจะเป็นใบนี้แหละเนาะ อันนี้คือใบลุงนะ อันนี้คือใบส้มเนาะ ใบส้มนี่เอาไว้สุ่มตู้ธรรมดานะครับ อันนี้คือใบลุงเอาไว้สุ่มตู้ ยู อาร์ อันนี้น่าจะเป็นใบ limited นะ ถ้า ถ้าจำไม่ผิดนะ เออ มันจะเป็นใบคล้ายๆแบบนี้แหละนะครับ ที่เราเอาไว้สุ่มตู้ limited เนาะ น่าจะดองได้นะ อืม นะครับ เพราะว่าผมก็ ก็ดองได้ไหม เนี่ย เดี๋ยวผมกดให้ดู อ่า ปึ๊บ อ่า เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ได้ซื้อไว้เลย เออ อ่า อันนี้คืออันนี้เนาะ แล้วก็เดี๋ยวผมซื้อเก็บไว้ อันนี้คือเซิร์ฟจีนไง ผมไม่ได้ซื้อเก็บไว้ อ่ะ ซื้อเก็บไว้สักสองพัน เอ้ย สิบใบ ไป ก็จะเป็นใบสีแดงแบบนี้เนาะ โอเค เดี๋ยวผมซื้อเก็บไว้แล้วนะ ก็อยากให้ดูรูปร่างหน้าตาก่อนเป็นยังไง ก็จะเป็นใบแบบนี้เนาะ อ่า เป็นใบสุ่มแบบนี้นะครับ ที่เป็นรูปมังกรนะครับ อันนี้คือใบสุ่มส้ม ใบสุ่มแดง แล้วก็ใบสุ่มรุ้งเนาะ โอเค ทีนี้เรามาพูดถึงตัว เอส เอส อาร์ ที่ผมว่ากันดีกว่านะครับ เดี๋ยวผมแปล skill ให้ด้วยนะ ก็คือตัวไหนครับ คือตัว อีวา นะครับ ตัวนี้คือ อันดับหนึ่งเลยนะ ที่เขาใช้อะ ก็คือคนนี้นะครับ อ่ะ คนนี้นะครับ พลังอยู่ที่ประมาณ เอ่อ น่าจะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ล้านนะ เล่นอยู่เซิร์ฟเนี่ย หนึ่งพัน สี่ร้อยแปดสิบหก นะ ถ้าดูจากของผมเนี่ย ก็คือเซิร์ฟ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบแปด เออ เขาก็อาจจะไม่ได้เล่นแต่วันแรกๆนะ ที่แรกผมคิดว่าเขาเล่นตั้งแต่วันแรกๆนะครับ เนาะ เออ แต่ที่ไหนได้นะครับ โอ้โห ก็คือ สี่ร้อย กว่าเซิร์ฟหรือเปล่าเขาเพิ่งมาเล่นนะครับ โอ้โห คือเป็นไง คือแต่ก็พลังแบบเยอะมากๆนะ อ่ะ ถ้าดูคนนี้ ปึ๊บ คนนี้อยู่ที่ หนึ่งพันสามสิบห้า คนนี้ก็น่าจะแบบเล่นเซิร์ฟ วันแบบอาทิตย์แรกๆเนาะ เพราะว่าเซิร์ฟมันก็เปิดเป็นดอกเห็ดเลยนะ อืม ไม่เกิน หนึ่งพันหนึ่งร้อย เนี่ย ก็คือแบบโอเคนะ ประมาณแบบวันแรกๆ คนนี้ พันหกร้อย เลยนะ เออ ดูดิ ก็คือตัวนี้แหละ ไอ้ตัวหัวฟ้าๆเนี่ย เขาใช้กันแบบ โห ไม่ว่าคุณจะมาเล่นช้าหรือว่าคุณจะเล่นตอนไหนเนี่ย คือใช้กันหมดเลยครับ อืม เห็นไหมเราก็ควรที่จะมีติดทีมเอาไว้เนาะ แล้วถามว่า อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูอันดับสองก่อนแล้วกัน เพราะว่าอันดับสองเนี่ยน่าจะเป็นมนุษย์ <laughs> เออ น่าจะพอเป็นมนุษย์เหลืออยู่นะครับ เพราะว่า อ่ะก็จะมีตัวตัวนี้เนาะ เป็นตัวแม่มดนะครับ อ่า แล้วก็เป็นตัวนี้นะ ตัวล่มเห็นปะ เขายังพอเป็นดาว ดาวรุ้งไง อันนี้คือดาวแดงหมดแล้ว อ่า นี่ก็คือตัว ยู อาร์ นะ สองตัว ยู อาร์ เนาะ อ่า ที่ผมจะให้โฟกัสก็คือโฟกัสแค่ตัว เอส เอส อาร์ นะครับ อืม อ่า เอส เอส อาร์ นะครับ ก็คือตัวอันเนี้ย เอส เอส อาร์ นะครับ แล้วก็ตัวเนี้ยที่เป็น เอส เอส อาร์ เนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าเราค่อยมาว่ากันสำหรับตัวนี้เนาะ โอเค เรามาพูดถึงตัว EVA ก่อนแล้วกันนะครับ ว่าทำไมเขาถึงเลือกใช้นะ ผมก็ไม่เคยแปลสกิลเหมือนกันนะ มา เดี๋ยวเรามาดูกันที่สกิลหนึ่งนะครับ สกิลหนึ่งของเขานะครับ โจมตีศัตรูสองตัวแบบสุ่มนะครับ ทำให้เกิดความเสียหายเวท เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มอบหนึ่งชั้นของเพิ่มการลดความเสียหายทั้งหมดให้กับพันธมิตรนะ อ๋อ ลดความเสียหายก็เหมือนกับทำให้ทีมเราเนี่ยถึกขึ้นนะครับ แล้วก็ เอ่อ ลดความเสียหายทั้งหมดก็คืออะไร ก็คือบวก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ลดความเสียหายให้กับผู้ถือนะครับ ซ้อนทับได้สูงสุด ห้า ชั้นนะ โอ้ ก็คือสูงสุดก็คือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ สำหรับการที่เราเนี่ยลดความเสียหายกับทั้งทีมเนาะ แต่ว่าทั้งทีมต้อง ต้องติดนะ ต้องติดไอ้นี่นะ ต้องติดบัฟตรงนี้เนาะ ต่อมาครับ เป็นสกิลที่สองนะครับ สกิลนี้นะครับ ฟื้นฟูพลังชีวิตของพันธมิตรทั้งหมดนะครับ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่า ของ Max เอช พี นะ พลังชีวิตนี้จะถูกแบ่งปันให้กับพันธมิตรทุกคนนะครับ โดยพลังชีวิตที่ฟื้นฟูต่อหน่วยจะไม่เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าสัมประสิทธิ์ทั้งหมดนะครับ เพิ่มลดความเสียหายทั้งหมดนะครับ จะถูกเพิ่มให้กับเป้าหมายเป็นเวลาสอง turn แล้วก็มีแหล่งพลังงานนะครับ จะถูกเพิ่มให้กับเป้าหมายทั้งหมด หลังจากปล่อยพลังงานเป็นเวลาสอง turn นะครับ อ่ะ ลดความเสียหายก็ ก็คือการลดความเสียหายทั้งหมดของผู้ถือครองเนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โห เป็นตัวที่เป็นตัวที่เอาไว้เล่นแทนน้องแว่นได้เลยนะ เออ นะครับ น้องแว่นเป็นตัวฮิวเหมือนกันใช่ไหม ตัวนี้เป็นตัวฮิวแล้วก็มีการลดความเสียหายด้วย รวมถึงแหล่งพลังงานนะครับ เอฟเฟกต์นี้ที่เพิ่มขึ้นเนี่ยไม่สามารถลบล้างได้นะ แล้วก็ไม่สามารถถ่ายโอนได้นะครับ เมื่อพันธมิตรนะครับ ฝ่ายรุกยึดไว้ได้นะ ไม่รู้คืออะไรเหมือนกัน เพิ่มหรือลดความเสียหายขั้นสุดท้ายบวก สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อถูก อ๋อ แล้วก็ความเร็วแล้วก็ลดความเสียหายขั้นสุดท้ายบวกอีกสิบนะ ก็เหมือนกับว่ามันได้ buff อะไรสักอย่างอะไรเงี้ยแหละนะ ค่อนข้างที่จะดีเหมือนกันนะ อืม นะครับ มีการเพิ่มความเสียหายกับลดความเสียหาย แล้วก็เมื่อพันธมิตรถูกพันธมิตรอื่นยึดไว้ ไม่รู้เหมือนกันว่าคืออะไร ความเร็วแล้วก็การลดความเสียหายขั้นสุดท้ายบวกอีกสิบนะ ประมาณนี้แหละ ขออภัยด้วย มันอาจจะแปลแบบงงๆบ้างบางทีนะครับ เพราะว่าผมแปลจาก Google ต่อมานะครับก็คือในส่วนของการทำดาวเนาะ อันนี้คือการทำสองดาวนะ ลดความเสียหายบวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ทำสามดาวนะ หลังจากลงสนามนะครับ คุณจะได้พลังงานหนึ่งหน่วยนะ พันธมิตรจะได้รับพลังงานนะครับ เพิ่มเติมจากการปล่อยวิญญาณแห่งคำพูดนะครับ สูงสุดสามหน่วยต่อ turn นะ เมื่อถึง turn นะครับ เมื่อถึงห้าหน่วย ให้เปิดและใช้งานนะครับ พลังงาน เออ ให้เปิดแล้วก็เคลียร์พลังงานทั้งหมดนะ แล้วก็ฟื้นฟูพลังงานสองแต้มให้กับตัวเองนะ มันเป็นเหมือนกับสายที่มันเพิ่มพลังงานได้เนาะ อ่า แล้วก็ฟื้นฟูพลังงานหนึ่งแต้มนะครับ ให้กับพันธมิตรทั้งหมด แล้วก็มอบพลังโจมตีเพิ่มให้กับพันธมิตรทั้งหมดเป็นเวลาสอง turn นะ เออ เพิ่ม เพิ่มพลังโจมตีให้กับพันธมิตรทั้งหมดด้วยนะครับ ถือว่า โห เป็นตัวที่ ที่ดีนะ อย่างน้อยก็คือทำสามดาวนะครับ เออ แต่ห้าดาวนี่คือหมุนติ้วเลย เออ ขออภัยด้วยทุกคน มันชอบเป็นอย่างนี้แหละ ผมเลยไม่ได้ไลฟ์นะครับเกมเนี้ย ไม่รู้มันเป็นอะไรเหมือนกัน เซิร์ฟจีนอ่ะ อืม เซิร์ฟไทยผมก็เป็นนะ เซิร์ฟซีอ่ะ เซิร์ฟซีก็เป็น บางทีมันก็หมุนอย่างเงี้ย แล้วก็บางทีมันก็ มันก็ตัวละครมันจะไม่โชว์อ่ะ เออ ตัวละครในนี้ก็ไม่โชว์ เนี่ย แบบเนี้ย เนี่ยบางทีอันเนี้ยโชว์เฉยเลย เป็นไง เออ ก็จะมีตัวนี้เนาะที่ยังไม่เข้าใช่ไหม ของไทยอ่ะ แล้วก็ตัวนี้ผมเห็นเข้าออกไปแล้วนะ ตัวนี้เนาะ แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งตัวไหนนะ อ่า น่าจะมีแค่สองตัวที่ยังไม่เข้าเนาะ ก็ที่เป็นในตู้ rate อะ ในตู้ปกติอะ ก็คือสองตัวเนี้ยนะครับ ก็คือเพื่อนๆสามารถดองแล้วก็เก็บไว้สุ่มสองตัวนี้ได้ ก็เป็นตู้ธรรมดาเนี่ยนะครับ ก็เลือก rate up เอา รอ รอให้มันเข้าตู้แล้วเลือก rate up เอา ก็สามารถเอามาใช้ได้เหมือนกัน อืม อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับสำหรับน้องอีวา อุ้ย กดผิดตัว เอ่อ น้องอีวา มาดูกัน skill ห้าดาวนะครับ ห้าดาว แต่ว่าไม่รู้ตอนที่มันทำดาวลุกเนี่ย มันจะมีเอฟเฟกต์อะไรเพิ่มเติมอีกหรือเปล่านะครับ เพราะว่าผมก็ไม่เคย ไม่เคยทำนะครับ ไม่รู้มันเป็นที่เน็ตผมหรือว่ามันเป็นที่ ที่เกม น่าจะเป็นที่เน็ตผมแหละ อ่ะ แล้วก็ถ้าเราทำสี่ดาวนะครับ คุณสมบัติทั้งหมดเนี่ยบวกอีก สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ แล้วก็ในส่วนของตัวห้าดาวนะครับ หลังจากเพิ่มแหล่งพลังงานแล้วนะครับ หากเป้าหมายเป็นคู่ต่อสู้ให้ฟื้นพลังวิญญาณสองแต้มเลยครับ มือมันมีการที่เราเป็นคู่ต่อสู้อะไรพวกนี้ด้วย ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ว่ามันใช้แล้วมันลงหัวฝ่ายเราหรือว่าฝ่ายศัตรู อ่ะ หากไม่เช่นนั้นนะครับ จะฟื้นฟูพลังชีวิตนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ในเวลาเดียวกัน หลังจากที่เราปล่อยพลังวิญญาณแล้ว คุณจะได้รับพลังงานเหนือโหลดนะครับ เออ ใช้เวลาสองรอบเนาะ พลังงานเกินคืออะไร ผู้ถือครองนะครับ ไม่สามารถรับผลฟื้นฟูพลังวิญญาณจากหน่วยพันธมิตรอื่นได้นะ อ๋อ ก็คือตัวนี้มันเป็นตัวที่มันสามารถ เอ่อ ใช้การฟื้นฟูพลังงานตัวเองได้ไง มันก็เลยไม่สามารถรับ เอ่อ การฟื้นฟูพลังงานจากตัวอื่นได้เนาะ แล้วก็รักษาพันธมิตรทั้งหมดเนี่ย สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิตนะครับ ก่อนโจมตีแล้วก็ ก่อนที่จะดำเนินการโจมตีนะ ก็อารมณ์แบบที่ผมอ่านดูนะ อืม เพื่อนๆเข้าใจไหม มันอารมณ์แบบว่าเป็นตัวฟื้นฟูนะครับ ฟื้นฟูเลือดนะครับ แล้วก็เป็นการที่มอบในส่วนของลดความเสียหายให้กับพันธมิตรเนาะ แล้วก็มีการฟื้นฟูพลังวิญญาณด้วย ก็ประมาณนี้แหละนะครับ อ่ะ ตัวลิงก์นะครับ ลิงก์กับตัวนี้เนาะ ไอ้ตัวผู้ชายเนี่ยผมก็ไม่เคยใช้เหมือนกัน ส่วนมากเขาก็ไม่ได้ใช้แล้วนะ สำหรับการที่เขาแบบ เอ่อ ใช้เป็นสายใยเนาะ นะครับ ที่เขาไม่เล่นเนี่ย เพราะว่าเขาเน้นแบบ skill มากกว่านะครับ ส่วนมากตัว ยู อาร์ เนี่ยเป็นตัวที่เก่งไง เนี่ยเขาก็ใช้เป็นตัว ยู อาร์ กันเลยนะครับ เขาไม่ได้ใช้แบบว่าเป็น เฮ้ย ต้องมีการลิงก์สายใยอะไรยังไงเนาะ อืม อันนี้เขาก็ใช้ตัวสำรองเป็นตัวนี้แหละ อันนี้เขาเอา ยู อาร์ มาใช้ตรงนี้นะ <laughs> ยู อาร์ มาใส่อย่างนี้นะ ดูดิ ขนาด ยู อาร์ ดาวแดงเขายังเอามาใส่อย่างเงี้ยเลยอะ เออ เฟี้ยวไหม แสดงว่าไอ้ตัวเนี้ยต้องเก็บไว้นะ ตัวเนี้ย ตัวดาบตัวเนี้ย ถ้าคุณจะเล่นแบบนี้นะ เห็นไหมเขาทำเป็นห้าดาวรุ้งก็จริงนะ แต่ว่าเขาเอามาใส่ทีม ไอ้ตัวนี้เขายังไม่ใส่เลยนะ แปลกเหมือนกัน อืม นี่ก็ดาวแดง อันนี้ก็ อันนี้ก็ห้าดาวรุ้งนะครับ อ่ะ เดี๋ยวดูคนที่สองบ้างแล้วกัน โอเค เดี๋ยวดูคนที่สองหน่อย คนที่สองก็กำลังห่างกัน อ่ะ อันนี้ก็ขึ้น ขึ้นร้อยล้านเหมือนกันนะ อ่ะ เดี๋ยวดูนะ อ่ะ มีตัวนี้นะ ตัวแม่มดเนาะ ที่เขาบอก อันนี้คือตัวล่มนะครับ แล้วก็มี ยู อาร์ สองตัว แล้วก็มีตัวนี้ตัวหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ ยู อาร์ อันนี้จิเมะเนาะ แล้วก็เป็นน้องแว่นนะครับ น้องแว่นเขาก็ทำไว้ที่ห้าดาวรุ้งนะ อืม มันขึ้นอยู่กับระยะเวลาของเซิร์ฟเวอร์ด้วยนะ บางทีเซิร์ฟเวอร์ เฮ้ย เซิร์ฟเวอร์มันมีตัวนี้เข้ามาแล้วอะ เขาก็จะใช้ตัวนี้แทน เขาอาจจะไม่ได้ปั้นน้องแว่น เออ แต่บางเซิร์ฟเวอร์ที่ ที่แบบตัวเนี้ยเขายังไม่เข้ามานะครับ แล้วเขาก็ใช้น้องแว่นดาวแดงอะ เขาใช้ไปก่อนได้นะ อืม มันก็แล้วแต่เวลาของเซิร์ฟเวอร์ เวลาที่เราเล่นด้วยว่าเรามาเล่นตอนช่วงไหน อย่างเช่นถ้าเรามาเล่นตอนที่มันเป็นช่วงของตัวละคร ยู อาร์ ใช่ไหม เราเล่นตอนช่วงตัวละคร ยู อาร์ เนี่ย เราก็ทำตัวละคร ยู อาร์ ดีกว่าในส่วนของเอลินะครับ แล้วก็ไปรอเก็บตัวซามูไรอีกทีหนึ่ง ตัวซามูไรตัว limited อ่ะ อืม มัน มันแล้วแต่นะ อันนี้ดูเป็นแค่แนวทางเนาะ เดี๋ยวเอาไว้เดี๋ยวอีกตัวหนึ่งเนี่ย เดี๋ยวผมค่อยมาว่ากันนะครับ ไอ้ตัวเนี้ยคือตัวที่เขานิยมใช้กันมากๆเหมือนกันนะครับ สำหรับตัวนี้เนาะ อืม โอเคเนาะ อ่ะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์ผมด้วยแล้วกันเนาะ แล้วถ้าใครรู้ว่าในเนื้อเรื่องของ เอ่อ Dragon Raja เนี่ย อีวาเนี่ย มันคือตัวอะไร <laughs> ผมก็ไม่เคยดูไง อีวามันคือตัวอะไร มันคือใครนะครับ ก็สามารถมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับผมเนาะ ความสามารถเป็นยังไงเนาะ โอเค วันนี้ก็ประมาณนี้เนาะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากันนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ